สวัสดีครับผมพอกับโลโก้ครับผม โลโก้พามาชมบรรยากาศทางกลับบ้านทางเข้าบ้านครับ พี่น้อง ภูเขาครับพี่น้อง ตาป่าอ้อยป่าหญ้า นี่แหละครับ บ้านนาว่านะครับผม ตำบลยางหล่อนะครับ อำเภอจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องนี่ ทางเขา บรรยากาศดีครับผมแล้วก็ แต่ว่าถนนก็สิ ยากในจักหน่อยครับ นะครับ พาชม พาเบิ่งบรรยากาศ นี่พี่น้อง ทางเข้าบ้านโลโก้ครับผม บ้านที่พามามันตำบลยางหล่อบ้านยางหล่อนี่ก็จะเป็น เอ่อบ้านที่โลโก้ไปออดิชั่นนะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับที่ ขี่ผ่านมาบางหัน นี่พี่น้องติดภูเขาครับผม ธรรมชาติ แต่ว่าถนนก็สิดีเป็นบางช่วงนะครับ นี่นะครับ พาชมนะครับ น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สิเป็นป่าเขาพี่น้องมาเห็น นะครับเป็นป่าข้าวข้าวหมดนะครับ นี่ พระเจ้าเพิ่นเฮ็ดนาเบิดครับแถวนี้ก็เฮ็ดนา เขา นี่ถนนนี่ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนตรงนี้ก็ตั้งแต่โลโก้ จำความได้นี่ก็เห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยครับ ก็สิ อย่างนี้จักหน้อยก็ค่อยๆไปค่อยๆมาครับผม พี่น้องเดินทางไปมากก็ค่อยๆขี่ค่อยๆเด้อ โอ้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  นี่พี่น้อง นะครับเพราะว่าเป็นถนนเส้นนี้จะเป็นรถรถบรรทุกแล่นนะครับรถบรรทุกรถแก่หินแก่อ้อยรถอิหยังสิไหมครับแล่นมาทางนี้ ส่วนมากยามหน้าอ้อยนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ นี่ก็จะมีร้านค้าตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เพิ่นอาจจะเฮ็ดใหม่ครับผม เฮ็ดใหม่ โอ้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 หัวซักหัวขมแล้วพี่น้อง นี่ มันไปเร็วไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้างั้นเราจะเสี่ยงกับยางแตกนะครับ <laughs> ก็เลย อึบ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  พี่น้อง ก็ถือว่า นี่แหละครับ ทางเข้าบ้านเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับ มานะเคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง จนยอมรับเลยว่า <laughs> ลึกแล้วก็ ถนนดีนะครับ ดีไหมก็ไม่รู้นะครับผม โอ้พี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเพื่อน ฝนสิตกนี่ก็เป็นวัดนะครับนี่หน้าวัดมากกสิพ่อหน้าวัดพอดี วัดบ้านโลโก้พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องครับผม นะครับ พาชม ทางเข้าบ้าน พอดีเราก็มาจากศรีบุญเรืองจากศรีบุญเรืองยี่สิบกิโลนะครับมายี่สิบห้าโล อันนี้เป็นตลาดชุมชนนะครับนี่พี่น้องตลาดชุมชน บ้าน บ้านนาว่า ตลาดป่าตลาดชุมชนเพิ่นครับผม นี่พี่น้องทางเข้าหมู่บ้านก็สิประมาณนี้ อันนี้เป็นโรงเรียนที่โลโก้เรียนตั้งแต่ปหนึ่ง โอ้นี่พี่น้องนี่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  นี่นะครับ ก็ ระมัดระวังในการขับขี่ โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยานี่โลโก้เรียนตั้งแต่ปหนึ่งปหก ตั้งแต่ประถม นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ นี่นะครับ พาชมพาเบิ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทพี่น้อง มากินตลอด นี่นะครับ อันนี้เป็นแยกแยกกันสิ ซอยกันเลี้ยวพี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้หมู่บ้านนะครับมันจะเป็นสามหมู่บ้าน โนนสมบูรณ์นาวาศรีอุดม ตรงนี้ก็สิเป็นบ้านโนนสมบูรณ์ครับโนนสมบูรณ์นะครับ กลางบ้านเป็นโนนสมบูรณ์ข้างบนข้างล่างนู่นก็จะเป็นศรีอุดม นะครับแล้วก็ลงไปบ้านโลโกอยู่บ้านนาวาทางออกไปติด ติดเขตเลยครับผม ติดเขตเลย นี่หมู่บ้าน นี่นะครับ น้องเอ้ยนี่นะครับ บ้านอยู่ใส่ก็บ่คืออยู่บ้าน นี่นะครับ ทางก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อในจากน้อย ไปเร็วมาเร็วบ่ได้เด้พี่น้องค่อยๆ นะครับ อันนี้บ้านนาว่านี่เป็นนายกเคยมานะครับนายกเศรษฐานี่เคยมานะครับอันนี้ โอ้ไกลหอยแล้วพี่น้องอึ๊บอึ๊บอึ๊บ พาขี่เอาตั้งแต่แรก นี่ฝ่าฝนกำลังมาพี่น้อง นี่ เชฟ นี่บ้านป้าเพ่นครับผมนี่บ้านป้าเพ่นนี่เราอยู่นี่บ้านป้าเพ่น นี่ทางเลี้ยวเขาครับนี่ถึงแล้วซอยบ้านใหญ่ โลโก้ พี่น้องเพื่อนยังกันปะนะ นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไปเพียงเท่านี้พาชมขนมเป็นอย่างน้อบัดนี้ เออ เฮ็ดยัง โอ้ ไปไปได้บ่บัดนี้ พี่น้อง อันนี้ก็สิเฮียนเมียงนอกเพิ่น นี่ครับ ถึงแล้วนะครับผม <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วครับจอดรถกันนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ครับเอาพบกันคลิปต่อไปครับผมถึงแล้วนะครับ